ต้องเมื่อวานก็ได้คุยกับพี่เหน่งว่าเราต้องแบบว่าเริ่มจัดห้องแล้วนะเพราะว่า กลางเดือนประมาณตอนนี้7 เดือนครึ่งอีกเดือนนึงก็8 เดือนครึ่งแล้ว
ใช่ใช่
จะติดผ้าม่านนะคะ ผ้าม่านตรงนี้แต่งด้วยดอกไม้ปลอมเทียนอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆรูปของเราสองคน รูปครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล็กๆกรอบเล็กๆหลายๆอัน
เดี๋ยวไหวว่างแต่ก่อน น่า3 รอบแล้วมั้ง เฮ้ยเดี๋ยวปะ ข้างหลังหน้าห้องน้ำ เดี๋ยวปะ เออ เอาเดี๋ยวอ่ะว่าเลย ง่ายเลย เราก็ลืมว่าเรามีล้อนะเนี่ย มีหมดทุกอย่าง คือตู้นี้เนี่ยพี่ส่งยกมาประมาณ3 รอบแล้วล่ะ ยกทุกที่ จะไปลง2 รอบ เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน เพราะ
ไว้มันนั่น ไว้นี่ก่อนจังไดก็เอาไว้สิมองซึ่งหลายเที่ย
ว่ามันอยู่ใกล้น้ำ เพราะอยู่ใกล้น้ำ ท่อน้ำ โอเค อ่ะพี่ส่งเอาออกเด้อ ทำไมทำ โอเค พอดีเลย เอาไว้เครื่องซักผ้า กับตู้อบ ดีพอดีหมายถึงว่าพอดีในตอนนี้ แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะยกอีกไหมใน FC เมย์ว่าเมย์พอดีมากเลย FC
พี่เหน่งต้องทาสีแต่ว่า พี่เหน่งมีเวียกหลายอย่างนะคะเมย์ก็เลยบอกว่าไม่รอทาสีแล้วเอาขนมาเลย
โอ้เยอะ เดี๋ยวเราเอาไว้ตรงนี้แล้วก็เราก็เก็บนู่นเก็บนี่ได้ นี่
เอาของเอาหยังมาเก็บ
เอาของมาใส่ได้
ของมัน
นี่
ใส่มาเก็บเมียน
ฉันแม่
เมื่อกี้นะคะพี่เหน่งบอกว่าเนี่ยแม่เอาจานมาไว้ข้างในได้เลยนะนี่แม่บอกว่า
ไม่ได้เอาไว้แล้วก็จะไปไว้บ้านแม่หนูแล้วอีกไม่กี่เดือนนี่
พี่ อึ้งเลยเมื่อกี้เมย์ดูนะเอา FC ลองฟังนะผมเปิดมาปุ๊บโอ้โหแม่ เนี่ยเรามีที่เก็บจานที่เก็บแก้วอะไรดีๆเลยปุ๊บแล้วแม่ก็ว่าบอข่อยสิไปไว้บ้านข่อย
ไม่เกี่ยวกันแล้ว
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกันแล้ว
บ้านใครบ้านมันดูแลเอา
โอ้โห เราก็ กะว่าเอามาให้ดูนี่เห็นป่ะอุ้ยแต่ว่าทนนะ FC
คน
คือตอนที่เราซื้อน่ะแม่
เป็นสแตนเลส
มันทนมาก ทนหนึ่งทน
หรือว่าแม่ไม่ต้องทำซิ่งอ่ะซื้อไอ้นี่เลย
มันทนนะแม่ถ้าอย่างเงี้ย
เอาแบบนี้เลยไหม
เออ
ไม่ต้องทำซิ่ง
ไม่
ของแม่ต้องทำแบบอันใหญ่ๆปูกระเบื้องอะ
ซิงค์ แม่ทำแต่ว่าเป็นกลัวเรื่องเอาแต่ว่ามันยกมันเปลี่ยนไม่ได้แค่นั้นเองแต่แม่คงไม่เปลี่ยนแล้วนะ
ไม่เปลี่ยนเอาไว้เลย
พวกเนี้ยคือบางทีอ่ะ มันถ้าเป็นไม้ หรือว่าเป็นพลาสติกเป็นอะไรเงี้ย คืออย่างเงี้ยมันทนอ่ะเอาอย่างนี้เลยอันนี้เอาเป็นว่าตัวนี้เนี่ยตากแดดตากฝนมาเยอะมาก
อนาคตจะเฮ็ดให้
ใช่
ตากแดดตากฝนมาเยอะมาก อันนี้แค่เอาผ้าเอาอะไรมาขัดขัดขัดมันก็ออกแล้ว กับอีกอย่างหนึ่งที่ทนนะ คือ ก่อปูนและปูกระเบื้อง มีสองอย่างที่ผมเห็นว่าทน
ถ้าก่อปูนกระเบื้องอ่ะคือเน้นพื้นที่เยอะ
ใช่ถ้าพื้นที่เยอะ
แบบจานเยอะๆอะไรอย่างนี้
ถ้าพื้นที่เยอะครัวเยอะผมแนะนำเลยว่า ก่อปูนและปูกระเบื้อง
อืม
แล้วก็อ่างล้างถ้วยนี่เอาใหญ่ๆเลย ถ้ามีลูก 2-3 คนเนี่ยผมว่าเอาใหญ่ๆเลย เพราะว่าจากประสบการณ์ที่เห็นมาหลายที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นที่นี่ที่จำปาดงเนี่ยถ้าเป็นซิงค์เล็กๆแบบเนี้ยมันเล็กมันเล็กจริงๆนะมันเล็กจริงๆแต่ต้องซิงค์ผมว่าล้างจานต้องประมาณนี้ ก็ไม่แน่อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะพี่
อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ที่เป็นเซตเดียวกันอีกอันหนึ่งนะคะ เอาไว้ตรงนี้ก่อน
คือรู้สึกว่าคุ้มมากเพราะว่ามันทน แต่เขาบอกอยู่ว่ามันเป็นเกรดเดียวกันกับร้านอาหาร
พวกสแตนเลสเนาะ
สเตนเลส ตอนนั้นเราซื้อมาให้
ชุดละประมาณ 20,000 ป่ะ
รวมกันแล้ว 20,000 โอเค
เดี๋ยวจะเริ่มย้ายของเข้ามาแล้วนะคะว่าสเกลของนี่มันประมาณไหน
อันนี้เป็นโคมไฟ ยังไม่ได้ประกอบ
ทำไมเราว่าโต๊ะเรากว้างอยู่นะที่จำปาดงอ่ะทำไมเวลาเอามาไว้ในห้องนี้มันดูตัวเล็ก
<laughs>
ห้องจะไปตรงมันกันตัวตามซึ่งต่ำ
เออมันเล็กจริงๆนะ
<laughs>
เราก็กะว่ามันจะกว้างอะไรอย่างเงี้ย
กลายเป็นว่าถ้าเลื่อนโต๊ะไปมันก็ยังวางโซฟาได้อยู่
แล้วก็ เอออ่ะ
อ่ะเป็นไงพี่เน่ง
ตรงไหม พี่ว่าตรงอยู่นะ เดี๋ยวต้องขยับเข้ามาข้างหลังนิดนึง ปึ๊บ
คือพี่เหน่งก็จะ อาจจะเริ่มทำคลิปมุมนี้นะคะเนี่ย
ไลฟ์สดตรงนี้
มุมตรงนี้เพราะว่าแสงอะเข้าตรงนี้อ่ะพี่เหน่งลองเข้ามา
จัดไว้เลยประจำรถนะ
ตรงนี้
บ่ได้ยกง่าย
ก็ทำอย่างนี้
ใช่
ตั้งทาวรเลย
แสงก็จะเข้าพอดี นี่
เดี๋ยว
ตั้งไว้เลย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY Story นะครับ
วันนี้จะมาวิเคราะห์เรื่องอะไรคะ
วันนี้จะมาวิดแคะ ข่าวดังนะครับผมวันนี้เพราะว่า
แสงสวยนะ
เกาะตามกระแสนะฮะเป็นไงบ้างครับแสงสวยไหมครับ
นี่ต้องให้แม่มาดูแม่ถ้าแสงเข้าดีมันจะเป็นประมาณนี้เพราะว่าแม่กำลังเป็นยูทูบเบอร์คนใหม่
ต้องให้แม่ศึกษาดู
เนี่ยเวลาแสงเข้าหน้ามันก็จะภาพจะพอดี
ดู พอดี
พอดีเวลาแม่มาแกะหมากกระบอกตรงนี้เนี่ย
โอ้
แกมากระบอก
แม่ต้องไปเก็บหมากกระบอกใหม่
ไม่เดี๋ยวแม่ก็จะหามุมบ้านใหม่ว่าแสงมันเป็นอย่างนี้แล้วแม่จะนั่งมุมไหน
อ๋อ ใช่ใช่
นี่
นี่ภาพก็จะออกมาสวยๆลมข้างบนก็จะมีโคมไฟ
มันมีอะไรนี่เนาะคนดูก็จะได้โฟกัสไปตรงที่ภาพ
นี่ฮะ
ใช
ใช่
คนพูดเล่ย
โอเคไหมครับประมาณนี้นะครับ
พี่หนึ่งลองเอาเก้าอี้มาไว้หน่อยสิว่า
ภาพเกาหัวยักยักแยกไปจะเห็นหมด
<laughs> ก็หัวยกยกแยกแยก ตรงนี้ก็ได้
เอามาจัดให้มันเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยเลย จะได้ดูดี
จะประมาณนี้
แล้วก็เป็นพื้นเป็นที่เป็นทางนะ
นี่
อ๋อพอมีเก้าอี้มันก็เริ่มพื้นที่เต็มใช่ไหม
เราก็สัมภาษณ์ได้นู่นนี่นั่น
เริ่มเข้ามาหากันแล้วพื้นที่
ใช่
รูปเป็นร่างแล้ว
ก็พอถ้าพี่ใส่โคมไฟก็จะพอดีอยู่
โคมไฟก็อยู่ตรงนี้นะ FC โคมไฟเราก็ซื้อไปแล้วเรียบร้อย แต่ยังไม่ได้ประกอบเลย
เก้าอี้ยังไม่ครบกี่ตัว
จะได้รู้สเกลว่าเป็นประมาณไหนจะได้เริ่มแต่งห้องนะคะ <laughs> พอเมย์ก็เล็งพวกผ้ามงผ้าม่านแล้วก็ตัวไม้ที่จะแบบว่าแต่งผนังด้วยนะคะแต่ว่าพอมันไม่มีของมันก็มองไม่ออกว่าจุดไหน จะวางอะไรเนาะพอถ้าเราวางจุดอย่างเช่นโต๊ะ จะวางทีวีตรงไหน เราก็จะนึกออกว่าเราจะแต่งยังไงอะไรอย่างนี้ โอเคเลย
ประมาณนี้
แขกไปใครมาก็ขอเซิร์นนะคะ
ขอเซิร์นตรงนี้นะครับ
เซิร์นตรงนี้มุมนี้ได้เลย
ตรงนี้
ลมเย็นด้วย
แต่พี่คิดว่าพอวางเสร็จแล้วเนี่ยข้างหลังพื้นที่มันเหลือน้อย เราต้องเอาโต๊ะเนี่ยมาวางไว้ตรงโคมไฟพอดีพี่ว่าถึงจะสวย
ใช่ แต่ตรงนี้หนูนึกออกแล้วเดี๋ยวหนูจะเอาเป็นตู้ชั้นที่เป็นแบบสไลด์นะคะ เอามาวางแล้วก็แต่งด้วยข้างบนโคมไฟนิดนึงหรือว่า
โคมไฟต้องอยู่ข้างบนนี่
รูปปั้นนิดๆหน่อยๆ ดอกไม้ปงดอกไม้ปงดอกไม้ปลอม
นี่ โอเคประมาณนี้เพราะว่าให้ข้างหลังมันมีพื้นที่หน่อย ข้างหลังมีพื้นที่หน่อย
แล้วก็ ด้านซ้ายนะคะก็ยังไม่ได้จัดของ
เป็นของที่มาจากจำปาดงนะ FC ตรงนั้นน่ะ นี่ตรงนี้เวลาเราเดินไปเดินมาเนี่ยบางทีเราวางพวกตู้ข้างหลังใช่ไหม
เดี๋ยว
มันจะได้มีพื้นที่
พอดี
พอจออันนี้นี่อยู่ตรงกลาง
จะได้นึกออกว่าจะแต่งบ้านยังไง ต้องเริ่มจัดแล้วนะคะเพราะว่า ตอนนี้7 เดือนครึ่งแล้วอีกเดือนนึงก็8 เดือนครึ่งก็ต้องจัดก่อน ให้ทันเดือนนึง
เมื่อวานเมย์ไปดูทีวีด้วยเนี่ย
<laughs> เล็งไว้อยู่นะคะค่อนข้างแน่ใจว่าอาจจะได้มาติดตรงนี้
อาจจะติดตรงนี้ ติดตรงนี้
ประมาณ65 นิ้ว ดูกันตาแฉะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นโคมไฟใช่ไหมคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะติดผ้าม่านนะคะ ผ้าม่านตรงนี้ แล้วก็อาจจะเป็น เขาเรียกว่าตู้ที่มันมีสไลด์เก็บของได้ โดยที่ไม่
ใช่
ให้มีตัวปิดนะคะ เพราะถ้าไม่มีตัวปิดฝุ่นมันจะเกาะเนาะ
ข้างหลังนี้เป็นตู้
แล้วก็อาจจะแบบ แต่งด้วยดอกไม้ปลอมเทียนอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆรูปของเราสองคน รูปครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล็กๆกรอบเล็กๆหลายๆอัน แบบว่าจัดมุมเล็กๆข้างบน เป็นกรอบรูปเล็กไม่ได้ใหญ่มากค่ะ ตั้งๆๆๆแล้วก็ จัดเล็กๆน้อยๆเนาะ เดี๋ยวจะเสร็จจะได้ให้พี่ FC ชมนะว่า จะจัดออกมาประมาณไหน
แต่ของที่เราซื้อมาเนี่ยมันทนจริงๆเนาะเมย์
ใช
อย่างอันเนี้ย
่
FC เนี่ย อันนี้ยังไม่ได้เช็ดฝุ่นนะฮะ คือมันทนมาก ทนแล้วก็ยังเหมือนตอนที่ซื้อมาใหม่ด้วยอันนี้ FC เชื่อไหมว่าผมเคยวางไว้ข้างนอกห้องแล้วตากแดดอยู่เป็นปีอะ
โดน ตากฝน
ตากแดดอยู่เป็นปี
มันก็เก่าลงบ้างแต่ไม่ได้เก่ามาก
แต่ถึงแม้ว่าจะเก่าเมดูเนี่ยเป็นไม้เนี่ยอันนี้ไม้ อันนี้คือไม้จริงนะ
จำได้อันเนี้ยลดราคาที่โฮมโปร
อันนี้ไม้จริงแล้วก็มันก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนแค่เบาะตรงนี้ได้
ตรงเนี้ยวาง ตั้งโซฟาเล็กๆกับโคมไฟได้อีกนะคะ เป็นมุม ส่วนตรงนี้ก็คงจะเป็นที่เลี้ยงเบบีด้วย แล้วก็ในห้องนอนด้วย
อันนี้ให้ลูกมาเดินเล่นมานอนเล่น
ใช่ ก็จะติดแอร์ด้วยนะคะ พี่ดีก็คงจะมาอยู่ห้องนี้ <laughs> เป็นเพื่อนกัน
ทั้งวัน
กับแม่
แล้วก็เปิดทีวีดู
ใช่ อาจจะแบบว่าเอาเตียงชั่วคราวเล็กๆมาให้แม่กับพี่ดีเอาไว้ด้วยตรงมุมนั้น เพราะเผื่อได้เอนเลี้ยงน้องนะคะ น้องก็จะอยู่ตรงนี้ น้องเนี่ยที่เมย์ plan ไว้ก็คือ จะซื้อก็คือจะมีเตียงของเด็กทารกด้วยค่ะ2เตียงซึ่งเป็นล้อสามารถเลื่อนได้แล้วก็สามารถแบบตอนคืนเอาไปนอนกับเราในห้องนอนก็เลื่อนไปห้องนอนนะคะ
อืม
พอเวลากลางวันอะไรอย่างเงี้ย <coughs> จริงๆ2ห้องก็จะเป็นที่เลี้ยงลูกค่ะแต่ว่าสามารถเลื่อนได้มาตรงห้องนี้กับห้องนู้น
อืม
ใช่ ส่วนมุมนี้นะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นมุมที่วาง ของใช้เด็กๆที่แบบเป็นล้อเหมือนกันสามารถเคลื่อนที่ไปเข้าห้องนอนได้เหมือนกันคือสามารถปรับเปลี่ยนห้องนอนกับตรงนี้ได้นะคะก็จะคร่าวๆประมาณนี้
อืม
แต่ คือต้องเมื่อวานก็ได้คุยกับพี่เหน่งว่าเราต้องแบบว่าเริ่มจัดห้องแล้วนะเพราะว่า กลางเดือนประมาณตอนนี้7 เดือนครึ่งอีกเดือนนึงก็8 เดือนครึ่งแล้ว
ใช่ใช่คือตอนนี้ต้องเตรียมอะไรให้พร้อมหมดแล้ว
ใช่
นี่ฮะ
ค่ะ
โอเคประมาณนี้นะครับ FC